สิพามาเฮ็ดอ่อมไก่จ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมหอมแดง ตะไคร้ เอาไปเฮ็ดเครื่องหอมมันเนาะจ้ะ ตำกันเลยจ้า ตำให้ละเอียดจักหน่อยเนาะจ้ะ เวลาเราไปผัดกับไก่มันสิได้หอม ได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า เจ๊ต้อยมักซ้ำนี่เด้อค่ะ เอาซ้ำนี่จ้ะ ไปผัดเลยเนาะค่ะบัดนี้ พอเฮาขัวขัวเครื่องมันหอมแล้วเอาไก่ลงไปเคี่ยวขัวใส่เลยค่ะพี่น้องจ๋าไก่ที่เฮาเฮ็ดไว้ล้างไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะ เฮ็ดแซ่บๆเนาะจ้ะ ให้ไก่สุกให้ไก่หอมเด้อจ้ะ เอ๊ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเจ๊ต้อยจะเปลี่ยนกระทะนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ใบบักกูดในนิดนึงเนาะจ้ะจะได้หอม คั่วจนไก่สุกล่ะค่ะคั่วน้ำซ้ำนี่จนไก่สุกเด้อจ้ะ สุกหอมแล้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราสิเติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำล้างโคกเด้อจ้ะ ล้างที่ ที่ตำเครื่องลงมาหั่นนะคะ รอไก่เปื่อยเนาะจ้ะเพิ่มน้ำขึ้นเข้าไปอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปิดฝาไว้ค่ะปิดฝารอไก่เปื่อยเนาะค่ะเดี๋ยวเฮามา จังค่อยมาปรุงรสเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปเฮ็ดกับข้าวบ่เห็นหน้าเจ๊ต้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า ตั้งกล้องถ่ายค่ะเดี๋ยวให้เห็นตอนเฮ็ดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ไปเห็นหน้าตอนกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งบักเขือก่อนจ้ะ ให้บักเขือสุกกว่านี้อีกนิดนึงเนาะจ้ะ การปรุงรสลงไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกก็ใส่ผงนัวก่อนจ้ะ เจ๊ต้อยมักหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ที่ขาดไม่ได้ ตอนตำพริกเจ๊ต้อยใส่ ใส่เกลือลงไปกับการตำเครื่องแล้วเด้อจ้ะ ก็เลยก็เลยขั้นตอนนี้สิบ่ใส่คือสิบ่ใส่เกลือจ้ะ เพิ่มรสดีนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋า โอเค คนคนจ้ะพี่น้องจ๋า หอมห่วยๆค่ะ หอมเครื่อง เครื่องมันถึงเนาะจ้ะ กดดีคักจ้ะ มะเขือเปื่อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ผักกันเลยเนาะค่ะ ผักเข้ามือนี้มี ต้นหอมเด้อจ้ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ แล้วก็ผักชี มะเขือใส่ลงไปแล้วเด้อจ้ะ มะเขือใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ลูกโดดค่ะ ใส่ลูกโดดน้ำเนาะ เพื่อมันบ่เผ็ดเนาะจ้ะ พริกเขียวจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเนี่ยค่ะ ต้นหอม ผักชี เดี๋ยวรอต้นหอมเปื่อยในนิดนึงจ้ะ สุกนิดนึง ค่อยใส่ไอ้ ใบกะเพราลง ใบกะเพรานี่ชอบส่วนโต้เด้อค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว เวลาแกงอ่อมสิแกงอ่อมเนื้อ แกงอ่อมหมู แกงอ่อมไก่ เจ๊ต้อยก็มักใส่ใบกะเพราค่ะ เจ๊ต้อยว่ามันหอม แก่ข้าวได้แบบเยี่ยมเลยอะค่ะ แกงอ่อมกับบ่ยากค่ะ อ่ะ ใบกะเพราลงเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ เอาลงหลายๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวคั่วค่ะ เพื่อมันสิหอมเนาะจ้ะ ข้าวคั่วเด้อนี่ มักหน่อยมักหลายก็ใส่เองเด้อจ้ะ แกงอ่อมน้ำหลายกับบ่แซ่บนะจ๊ะ ใส่น้ำออเจาะ เรียบร้อยจ้ะ กินกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะฮ้อนๆ สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าค่ะอ่าแกงอ่อมไก่จ้ะพี่น้องจ้ะแกงไก่เหนียวเนาะ ใส่น้ำอวดตัวสำนึงค่ะใส่ อ่า แนวที่ใส่เจ๊ต้อยกับผ้าเฮ็ดแล้วค่ะเมื่อนี้แล้วก็ได้ ปลาร้าสับ ได้ปลาร้าสับมากินน้ำค่ะพี่น้องจ้ะ ได้ปลาร้าสับมากินน้ำค่ะแล้วก็ได้บักเขือมาแจว ได้สะเดา มาแกมคือเก่าค่ะแล้วก็ได้แตง แล้วก็มื้อนี้เจ๊ต้อยได้เป็นข้าวสวยเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้กินข้าวเหนียวเด้อค่ะ พอดีกินข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้มาเปลี่ยนข้าวสวยเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเอามาจ้ะลงมือนำกันเลยค่ะ ตาแซ่บบ่หมู่เจ้าวะ ฮ้อนๆเลยค่ะ อืม ไข่มัน ปลาร้าสับของคุณนินิรุยชาแนลเลยจ้ะ เจ๊ต้อยมากินของเพิ่นของเพิ่นมันนัวดีจ้ะ อืม ลูกโดดจ้ะ แกงอ่อมต้องใส่ผักหลายๆเนาะจ้ะแต่มื้อนี้เจ๊ต้อยได้ผักบ่หลายเด้อค่ะ มันคักจ้ะ ตอนไก่จ้ะ อืมกระดูกไก่ ทั้งมือทั้งสอนด้วยจ้ะ พี่น้องจ๋า ตัวแสบมันจ้ะ อืม ข้าวเจ้าก็สามารถใส่มือได้ด้วยจ้ะ แจ่วเพิ่นคลุกใส่ข้าวต้มไข่ก็แซ่บด้วยจ้ะ สะเดาเดาดาก แซ่บจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยกับพาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าล่ะค่ะแกงอ่อมไก่เหนียวเนาะจ้ะแซ่บแซ่บค่ะใส่ผักหลายๆหอมผักชีหอมต้นหอมนะคะใส่ผักหลายอย่างค่ะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยกับขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ต้อยในเด้อค่ะเพื่อจะได้เป็นแรงกำลังใจให้เจ๊ต้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปก่อนเด้อจ้ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า